พื้นลายไม้สไตล์มินิมอลพื้นไวนิลหรือลามิเนตดีเลือกอย่างไรให้เหมาะกับบ้าน เนื่องจากสมัยนี้นะครับมีหลาย ๆ ท่านเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนจากพื้นกระเบื้องแกรนิโตธรรมดาที่ใช้ปูบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่มีความรู้สึกหรือมีอารมณ์คล้าย ๆ ไม้ ซึ่งสมัยเนี้ยก็จะมีวัสดุทดแทนอยู่หลายชนิด แต่ที่นิยมกันมาก ๆ เลยเนี่ยก็จะเป็นลามิเนตหรืออีกตัวนึงก็คือจะเป็นไวนิลซึ่งจะเป็นตัวที่ค่อนข้างมาแรงในสมัยนี้ เนื่องจากว่าตัวเนื้อสัมผัสเนี่ยก็จะได้อารมณ์คล้ายๆ ไม้ แต่ว่าก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าไม้สมัยเนี้ยหายากแล้วก็มีราคาสูง ในเรื่องของการติดตั้งเองเนี่ยมักจะพบเจอปัญหาบ่อย เพราะว่าถ้าไม้ยังเป็นไม้อ่อนเนี่ยก็จะเกิดการหดตัวจะเกิดความเสียหายกับบ้านได้นะครับส่วนในเรื่องราคาเนี่ยถ้าเป็นไม้เนี่ยแน่นอนครับตกต่อตารางเมตรเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว แล้วอีกอย่างนะครับในส่วนของเรื่องไม้จริงนะครับไม้จริงเนี่ยการที่จะให้ได้สีที่มีให้เลือกมากมายตามท้องตลาดเดี๋ยวนี้มีให้เลือกจำกัดนะครับเนื่องด้วยว่าตัวไม้เองเนี่ยบางทีให้อารมณ์ของสีที่ค่อนข้างที่จะเข้มในบางชนิดไม้ ส่วนไม้ที่มีสีอ่อนเนี่ยอาจจะต้องไปเลือกหาซึ่งค่อนข้างยากลำบากนะครับดังนั้นเนี่ยมันจึงมีวัสดุทดแทนที่มีสีให้เราเลือกนะครับหลายๆสีสมัยนี้จึงเป็นที่นิยมมากขึ้น ตัวแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงเลยก็คือพื้นไม้ลามิเนต พื้นไม้ลามิเนตชื่อมันบอกอยู่แล้วครับมีคำว่าไม้อยู่นั่นหมายความว่าต้องมีส่วนผสมของไม้ มีส่วนผสมของไม้อัด แล้วก็ตัวลามิเนตเนี่ยการปูก็จะเหมือนกับการปูพื้นไวนิล ตัวลามิเนตเองเนี่ยอาจจะให้ความรู้สึกเป็นไม้ได้มากกว่าไวนิลเนื่องด้วยว่าตัวเขาเองเนี่ยผลิตมามีส่วนผสมของไม้ แต่ว่าข้อจำกัดของเขาคือในเรื่องของความชื้นนะครับไม่เหมาะกับบริเวณพื้นที่อาจจะโดนฝนสาดหรือบริเวณที่อาจจะโดนน้ำเหยียบย่ำเข้ามา อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับตัวพื้นไม้ลามิเนตได้ แต่อีกตัวนึงที่เป็นตัวที่ค่อนข้างมาแรง แล้วก็เป็นที่นิยมมากขึ้นในสมัยนี้ สมัยก่อนบางคนอาจจะเรียกว่ากระเบื้องยาง ตัวกระเบื้องยางเองเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีขนาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสคล้ายๆกระเบื้องนะฮะเราอาจจะเคยเห็นในโรงพยาบาลหรือในสถานที่ที่เป็นอาคารใหญ่สมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะมีให้เลือกแต่ว่าสีเนี่ยมันน้อยแล้วก็จะไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนัก แต่สมัยนี้เนี่ยจะเป็นไวนิลนะครับเขาเรียกว่าไวนิลซึ่งตัวไวนิลเนี่ยมีให้เลือกมากมายหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ แล้วก็มีให้เลือกหลักๆ ก็จะเป็น 2 รูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็จะเป็นตัวแผ่นไวนิล เฉยๆนะครับตัวแผ่นไวนิลเพียวๆเลยนะฮะมันก็จะมีความอ่อนประมาณนี้ ตัวแผ่นไวนิลเนี่ยครับหรือลามิเนตเนี่ยจะมีไซส์ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ1.20 เมตรความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 เซนจะเป็นตัวแผ่นนี้หรือ 18 เซนก็มี ส่วนจำนวนแผ่นต่อ 1 กล่องนั้นคูณออกมาแล้วเนี่ยปกติก็จะอยู่ 1 กล่องเนี่ยก็มักจะปูได้อยู่ประมาณ 3 ตารางเมตร หรือ 3 ตารางเมตรกว่าๆนะครับแล้วแต่ขนาดด้วย ซึ่งถ้าช่างทั่วๆไปที่เขารับปูเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณตารางเมตรละ100ถึง150 บาทนะครับแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ขนาดด้วย ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้พูดถึงตัวไวนิลนะครับตัวไวนิลเนี่ย มีให้เลือก2แบบ แบบแรกคือเป็นตัวยางไวนิลอย่างเดียว วิธีการปูนะครับก็สามารถปูได้ด้วยกาวที่เป็นกาวเนี่ยฮะเป็นกาวขาวสำหรับพื้นไวนิลเราทาลงไปด้านหลังเนี่ยเราก็ใช้วิธีปูลงไปได้เลย วิธีการปูเนี่ยแล้วแต่ความชอบบางคนอาจจะชอบวิธีตัดแผ่นแบบครึ่งต่อครึ่งเลย หรือเขาเรียกว่า1ต่อ2หรือบางคนอาจจะชอบแบบ1ใน3ส่วนก็มันก็จะมีรูปแบบให้ในการปูแล้วแต่คนชอบนะครับส่วนเวลาเราปูแล้วเนี่ยก็จะมีตัวจบขอบบันไดหรือขอบอะไรก็แล้วแต่ก็หาเลือกให้ดูตามสี ส่วนอีกตัวนะครับก็จะเป็นแบบแผ่นที่เป็นคลิปล็อกนะครับระหว่างแผ่นก็จะมีคลิปล็อกนะครับคลิปล็อกแบบนี้ บนล่างก็สามารถ ล็อกได้เลยนะครับ
อ๋อมันเกี่ยวกัน
เกี่ยวกันได้เลยแล้วก็ตบกดลงไปประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับใช้กาวทานะครับไม่จำเป็นต้องมีแผ่นรอง แต่ตัวนี้เป็นแบบคลิปล็อกเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีแผ่นรองนะครับแผ่นรองก็จะเป็นแผ่นตัวนี้ ก็จะเป็น PE นะครับโพลีเอทิลีนนะครับ ปกติ 1 ม้วนเนี่ยจะมีหน้ากว้างอยู่ประมาณ1.50 เมตรความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ100 เมตรดังนั้น 1 ม้วนเนี่ยก็จะปูได้ประมาณ150 ตารางเมตรนะครับใช้ตัวแผ่นนี้ลองไปบนพื้นเรียบๆก่อนแล้วก็ใช้ไวนิลนะครับแบบเป็นคลิปล็อกเนี่ยครับก็คือปูลงไปสุดท้ายเนี่ยก็จะได้พื้นตามที่เห็นเนี่ยฮะที่ผมปูไว้ให้แล้วนะครับ
คือหลังเนี้ยเป็นแบบไหนเฮีย
หลังนี้นะครับเป็นแบบตัวนี้เลยครับเป็นแบบคลิปล็อกใช่ไหมคลิปล็อก
ก็คือหลังนี้ไม่ใช้กาวเลย
ไม่ใช่กาวครับใช้ปรับ
เป็นการปรับพื้น
พื้นให้เรียบก่อนนะครับแล้วก็ใช้ตัวแผ่นรองใช่ครับ
ให้เรียบก่อนแล้วก็ รองด้วย PE แล้วก็วางด้วย
แผ่นพื้นไวนิล
แผ่นพื้นไวนิล
แบบคลิปล็อก
วางแบบให้มันต่อกัน
ใช่ครับก็คือว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องใช้แผ่นรองครับเนื่องด้วยว่าตัวแผ่นมันมีความแข็งถ้าเราไม่ใช้แผ่นรองเนี่ยข้างล่างอาจจะมีฝุ่นผงหรือทรายเวลาเราเดินเนี่ยมันจะดังก๊อบแก๊บแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แผ่นรองส่วนหนึ่งคือมีส่วนช่วยให้พื้นเนี่ยแน่นขึ้นสัมผัสในการเดินเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันแน่นไม่ได้รู้สึกว่ามันจะดังก๊อบแก๊บเพราะว่าระหว่างของแข็งกับของแข็งคือพื้นก็จะเป็นของแข็งนะครับส่วนตัวแผ่นเนี่ยก็จะมีความแข็งเวลาสัมผัสกันเนี่ยมันจะดังแต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวฉนวนมาลองเนี่ยจะช่วยให้พื้นผิวสัมผัสนุ่มขึ้นนะครับ
แล้วท่านผู้ชมอยากปูเองที่บ้านได้ไหม
สำหรับคนที่คิดที่จะปูเองถามว่าปูได้ไหมปูได้นะครับผู้หญิงก็ปูได้ไม่ยากเราก็อาจจะเลือกแนวนะครับว่าเราจะปูแนวขวางตัวบ้านหรือว่าแนวเดียวกับตัวบ้านเลือกแนวสักแนวหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจนะครับเริ่มในการปูบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องเวลาจบขอบเราก็จะต้องใช้บัวเข้ามาช่วยเพื่อจบขอบจบมุมได้นะครับก็จะสวยงาม
สำหรับเฮีย ระหว่างแผ่นไวนิลอย่างเดียวกับแบบคลิปล็อกอันไหนคุณผู้หญิงปูง่ายกว่ากัน
จริงๆก็จะปูไม่ยากทั้งสองรูปแบบผู้หญิงเองก็สามารถปูได้สมัยนี้ก็จะเป็นแบบมีกาวในตัวก็มีแต่ผมมองว่าตัวนั้นเนี่ยความทนทานเนี่ยอาจจะยังสู้แบบกาวชนิดทาไม่ได้เพราะว่ากาวในตัวเนี่ยบางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาให้กาวมาเนี่ยมีความเหนียวความทนทานขนาดไหนแต่ตัวนี้คือถ้าจะเป็นกาวทาไปเลยเนี่ยพอเราทาเสร็จแล้วแปะลงไปมันจะยึดติดแน่นนะครับ
สิ่งที่ผู้ชมอยากรู้มากที่สุดก็คือในเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะเฮีย
ครับ
กรณีที่ทำเองกับจ้างเขามาอย่างเงี้ยเพิ่มจากกระเบื้องเยอะไหมคะ
อย่างที่บอกครับคือถ้าเราจ้างเข้ามาเนี่ยปกติเขาก็จะคิดกันอยู่ประมาณตารางเมตรละ100ถึง150 บาทแล้วแต่ปริมาณด้วยสมมุติว่าถ้าบ้านเราสัก100ตารางเมตรเราก็ประหยัดค่าปูไปแล้วประมาณ10,000 กว่าบาทถ้าเราปูด้วยตัวเองแต่ตัววัสดุก็มีหลายเกรดหลายราคาสามารถดูได้ในห้างมีหลายสีให้เลือกด้วยนะครับมีให้เลือกตามใจชอบเลยนะครับอย่างเนี้ยที่ผมมีอยู่ก็2สีจะเป็นคนละรุ่นนะฮะตัวนี้จะเป็นแผ่นเฉยๆ
ถ้าฟังจากเมื่อกี้ค่าแรงในการปูระหว่างกระเบื้องกับไวนิลไม่ต่างกันนะเฮีย
ครับ ส่วนหนึ่งคือปกติช่างพวกนี้ก็จะเป็นช่างที่เขาเดินทางมาเขาอาจจะคิดค่าเดินทาง
แสดงว่าไม่ได้เป็นช่างที่หาได้ทั่วไปเหมือนช่างปูกระเบื้องเซรามิกอะไรพวกนี้ใช่ปะ
ใช่ครับใช่แต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกมันก็ไม่ได้ปูยากแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแผ่นเนี้ย เป็นแผ่นไวนิลแบบนี้มันก็จะมีความแข็งนะครับคุณผู้หญิงเวลากดมีดในการตัดเนี่ยอาจจะมีความลำบากนิดหน่อยแต่ตัวนี้จะตัดง่ายกว่าเพราะมันมีความนิ่มจะมีแค่ตรงส่วนนี้เท่านั้นเองครับ
อ๋อ ก็คือแผ่นไวนิลเพียวๆจะตัดง่ายกว่า
ใช่ครับเพราะมันเป็นยางไวนิลมันสามารถกรีดตัดได้ง่ายกว่าเวลาเราลงมีดเนี่ยมันจะกดลงไปได้ง่ายกว่า ครับทั้งหมดนี้ผมก็พูดให้ฟังในภาพรวมเผื่อเป็นไอเดียนะครับสำหรับคนที่กำลังคิดที่จะปูพื้นไวนิลนะครับหรือพื้นลามิเนตก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยนะครับข้อแรกคือต้องปรับพื้นให้เรียบยิ่งครับเราใช้ตัวที่เป็นแผ่นยางอ่อนๆแบบนี้ครับ พื้นยิ่งต้องเรียบเพราะว่าถ้าพื้นมีความโค้งมันก็จะโค้งตามพื้นดังนั้นเนี่ยตัวพื้นที่ปรับไว้เนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างที่2ก็คือว่าเราเลือกให้เหมาะกับการใช้งานอย่างที่บอกตัวไวนิลเนี่ยสามารถโดนน้ำได้บ้างทนทานในเรื่องของการโดนน้ำและความชื้นได้สูงกว่าลามิเนตสมัยนี้จึงเป็นที่นิยมมากขึ้นดังนั้นเนี่ยก็เลือกให้เหมาะกับพื้นที่ที่เราต้องการจะใช้อย่างหลังนี้ที่เป็นส่วนครัวหน้าห้องน้ำข้างในทางนู้นเขาก็ให้เป็นกระเบื้องแต่ว่าหน้าห้องน้ำห้องนอนข้างบนเนี่ยเขาก็จะต้องรักษาในส่วนของที่เป็นโซนเปียกแห้งให้ชัดเจนยังไงก็แล้วแต่ไวนิลเนี่ยก็ยังโดนน้ำได้บางส่วนเราไม่ควรจะให้น้ำมันซึมลงไปข้างล่างพอซึมลงไปข้างล่างความชื้นเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างล่างนะครับก็จะไม่ดีนะครับ